สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นปั๊มพ่นยาเก่าญี่ปุ่นครับ เครื่องยนต์เป็นคูโบต้ารุ่นใหม่ครับ OHV นะครับ ปั๊มน่าจะตัวนี้น่าจะเป็นเซรามิกนะครับ แต่ไม่เคยเปิดดูนะครับ แต่ผมกะว่าเป็นเซรามิกนะ ตัวนี้เป็นอัจจารีนะครับ ปั๊ม 303 นะครับ CK 303 สตาร์ทเลยครับ ทดสอบเลย แรงเลยครับ แรงโดยกำเนิดครับ ออกเป็นพายุเลย ปิดเดินน้ำออกเลยครับ แรงครับใช้ได้อยู่ครับเล็กๆ โอเคครับ ใช้ได้อยู่ นิ่มๆเลย ก็ประทับใจครับตัวนี้